มากับป่าครับ ป่ามาจากต่างประเทศ ลงมาจาก โอ้ไกลมากประเทศประเทศอะไรไม่รู้แต่ให้เขาพูดเป็นภาษา ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับภาษานี้นะ
ถ้าปลาสั่งอาหาร
ป่าครับ
Itu
เออ ป่าเรียกไหมวันนี้
Terigu tu mana mati ada tahu apa? Itu hari mati hari mati.
ทำ มือ
Itu hari ini. Ini.
เอา พิซซ่าครับป่า
ป่าขา
Sekitar pizza?
ป่า ป่าอยากกินกาแฟ ป่า ป่ามีกาแฟไหม
Hmm?
มีกาแฟไหมคะ
Coffee?
ทำท่าไงนะก็พี่ทำท่าไงนะแล้วทำยังไงนะ
Itu balik nih, betul. มาเขาไง
ถามอ่ะพูดสิพูดพูดเขาเลย
Sorry,
น้องจ๋าเขาสั่งอาหารจ้ะ
คือมันจะต่างชื่อ
Pizza.
อ่ะสั่งอะไรเนี่ยสั่งดิอ่ะ
แม่
บอกสิ
เจอมาแดงๆนี่นะ
เร็วดิเร็วสั่งเลย
มาตัวมาตัว
น้องจ๋าเขาสั่งอาหารอ่ะสั่งอัน
ยังงง ยังงง
สั่งดิ
ไม่แล้วนี่ใช่ไหม
เอาสั่งดิ อันสั่ง
อืม
อ่ะเร็ว
ดูก่อนยังไม่ได้เลย
เดี๋ยว
เร็วเร็ว
อ่ะ
Itu berarti mati itu mati. Dari kami gitu. Oh, dari kita. เมื่อกี้คน
นิ่ม
น้องจด
น้องเคยเจอพนักงานไอ้แบบลูกค้าบ้านๆเจิมหัวมาแล้วมาพูดเลย น้อยหรอ
อะไรนะ
เรียนกินมากใครกินบุญ
เฮ้ยปูนิ่มปูนิ่มมา
ปูนิ่มทอด
แต่ไม่ได้ปูนิ่มเลย
อะไรนะ
ปูนิ่มปูนิ่มนี่ ฮะปูนิ่มดิ
ชัดๆดิ
ปูนิ่มอ่ะปูนิ่มมาสิ
สามอย่างนะอะไรอีก
ฮะ
มายี่สิบมายี่สิบ
มีไหมยี่สิบอ่ะ
แต่อีวานี่ซันออกได้เงียบเลย
ยี่สิบยังไม่มีเลยไม่ยี่สิบยังไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ได้ยี่สิบบาทโอ้ยทำไม
เยอะนะติดไปยี่สิบบาท ไม่ให้ยืมด้วย
โอ้นี่เสียใจดีแต่รู้ว่าเลี้ยงให้แม่ได้กินเยอะๆหน่อย
น้องก็มีสองคน
ครอบคลุม
อ่ะขอบคุณเพื่อนยัง
ขอบคุณนะเพื่อนนะ
Itu berarti itu militer ro. Berarti itu hari matu bayar piไปบินกลับละ
ไม่ขอ
เรามามื้อมือที่สองมากินด้วยกันนะมื้อที่สองนะครับ
มื้อที่สองเหรอ
มื้อแรกหนู
แต่ตั้งแต่คบกันมา
อ๋อเราไปกินกันอ๋อ
ไปกินที่แฟชั่น
กินที่แฟชั่น
อ๋อใครเลี้ยงอันนั้นใครเลี้ยง
ฉันเลี้ยง
อ๋อเธอเลี้ยงดีมากค่ะ
แต่ว่ากินกันไม่ถึงพันนะ
เกี่ยวมาเจ็ดร้อยกว่าบาท
อะไรนะ
ครั้งก่อนไม่ถึงพันนะ
เออต้องบอกว่า
มากที่สุดเลย
ฝากไว้ด้วยนะครับ กับบ้านนี้มีอะไรอันนะฮะทางช่อง YouTube นะครับ ฝากไว้ด้วยก็จะมีคลิป เรียกว่าเบื้องหลังเบื้องหลังดีกว่านะฮะมาฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับ